บ่แม่นขี้ต้ม หัวอาหารเปียกฝนเอาโยนไปแล้วลูกให้มันแทะกินเอาไปเบิ่งปลา อุ้ย นั่นเห็นบ่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จุบจับจุบจับเลยเห็นบ่ แล้วก็มีปลาดุกใหญ่ด้วยมันให้เบิ่งเด้อ โอ้ อุ้ยปลานิลใหญ่ พอก่อนพอก่อน ให้มันกินมาส่วนนี้ก่อน โอ้ย ใหญ่เร็วว่ะ ปลานิลใหญ่เร็วแฮง ปลานิล ปลานิล ใหญ่ โอ้ ใหญ่เร็วแฮง โอ้ผุนปลาดุกปลาดุกอุ้ยผุนปลาดุกขึ้นมาผุนนะผุนนะ
หนูเป็นเครื่องฟัน
ครับคนคนเดี๋ยวรอก่อน ผุนนะ เอาวางไปอีกด้วยวางไปอีกด้วย ไหนปลาดุกมาแล้วปลานิลหายไปไหนแล้วอ่ะ อันนี้คือสารพัดปลา
ปั๊บปั๊บ
เออวางลงไป
เท่ได้ปะ
เออวางไปอีก
เท่ได้ปะ
บ่เท่วางค่อยๆวางนั่นปลาดุกไหนปลาดุกอันใหญ่ๆไปใส่คือบ่ทันมาอยู่วะ ตัวใหญ่ๆ
มันบ่เห็นหน้ามันพุ่น
ใส่แล้วใส่แล้วปลานิลหายแล้ว ปลาดุกมาปลานิลหายเลย
ปลาดุกมันตะกะ
ตะกาอีหลี
มี ปีนต้อง
โอ
ตุปี้ บินตุปิน
ปลาเยอะ
ปินตุปินปินตุปิน
อันนี้คือบ่อเงินบ่อทอง
ปินตุปิน ปินตุปินปิน นุนครับเราไปเที่ยวมา
ครับนี่คือบ่อเงินบ่อทองของเรานะครับมีแต่เงินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
นี่ชุดเที่ยวนะครับ
โอ้โหไปเที่ยวมาเนี่ยชุดเที่ยวครับ โอ้นี่เราชุดเที่ยวโอ้โหหล่อไหมครับ
เราไปเที่ยวมา
นี่ไงคนให้อาหารปลาครับวันนี้ไม่มีพี่เลี้ยงนะครับแม่ก็เลยต้องแบบจำใจเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ขี้เกียจเล่นด้วยก็ต้องเล่นด้วยครับ
แม่ต้องเต้นแม่ต้องเปี้ยงแม่ต้องเป็นผีเพนตอน
ครับหมุนปลาดุก
ตายแล
เค้
ว
นู่นสระใหญ่กว้าง มีแต่ปลานะครับ บ่มีแพ่นาวลูกก็กินบ่ได้อีกแม่นบ่ ลูกก็รอให้พ่อกับแม่ทำงานแล้วก่อนติล่ะไปกิน เล่นก่อนนี่ถ่ายคลิปไปก่อนนี่ โอ้ปลาหลายแห้ง
หลุดกระแทก
เทบ่ได้
ไม่
เทลูกก็เทไปบ่ถึงสาน้ำ
ลูกกระแทกทั้งอันไหนหมดเลย
เดี๋ยวมาแม่เทเองค่อยสิเทได้
ดูครับ
ลูก เดี๋ยวก่อนโอ้ยปลานิล โอ้ยเดี๋ยว โอเค มันสินั่นมันไปบ่ได้เห็นบ่แม่บอกแล้วลูกเฮ็ดบ่ได้ นั่นมันไปบ่ได้ ลูกสิใจร้อนหยังคักแท้ มันอิ่มแล้วมันเริ่มหนีแล้ว
อิ่ม กะเอาไปกินใหม่
อุ้ยปลานิลใหญ่นั่นเด้นั่นเด้ อุ้ย มันตกใจลูก อุ้ยนี่ปลานิลใหญ่อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยเป็นไปได้จังไดปลานิลคือใหญ่เร็วแท้
จัด
มันตกใจลูกฮ้องอีกบ่ล่ะ
จัด จัด
พอแล้ว ปลาดุกใหญ่
อยาก ดูบอลด้วย อยากดู